สื่อดังเปิดข่าวลือหึ่ง หนุ่ม BTS กับสาว aespa ซุ่มเดทกัน เว็บไซต์ K-pop Stars รายงานข่าวลือการออกเดทของสองศิลปินชื่อดังของวง K-pop อย่างคาริน่า หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง aespa และ อาร์ เอ็ม จาก BTS ในเว็บไซต์ดังกล่าว อ้างหลักฐานที่นำไปสู่กระแสข่าวลือการออกเดทของคาริน่าและ อาร์ เอ็ม ว่า จากข้อสังเกตคือทั้งคาริน่าและ อาร์ เอ็ม มีความชื่นชอบในศิลปินวงร็อกอินดี้ชาวเกาหลีใต้ อย่างซีโซนีออนเหมือนๆกัน นอกจากนี้ยังมีการอ้างข้อมูลเพิ่มเติมว่าไอดอลทั้งสองได้แชร์รูปที่ถ่ายกับโซยุน นักร้องนำ และมือกีตาร์วงซีโซนีออนในมุมเดียวกัน แถมยังเลือกฟิลเตอร์สีขาวดำแบบเดียวกันอีกด้วย ขณะเดียวกันเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา วง aespa ได้เป็นแขกรับเชิญในงาน Peace One Universe Festival ซึ่งมีการเปิดเผยว่าหนุ่ม อาร์ เอ็ม ก็ได้ไปที่นั่นพร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อรับชมการแสดงด้วย ด้านแฟนๆของศิลปินทั้งสองวง ต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงกระแสข่าวลือดังกล่าว พร้อมระบุว่าหลักฐานทั้งหมดถือเป็นการกล่าวอ้างที่ไม่มีมูล และไร้น้ำหนักเพียงพอที่จะยืนยันได้ว่าทั้งคู่กำลังออกเดทกันอยู่ค่ะ